สวัสดีชาวยามาฮ่าทุกคนค่ะ มาพบกับรายการช่างไม่ชุ่ย รายการที่จะพาทุกคนไปตรวจเช็ครถจักรยานยนต์ด้วยตัวเองง่ายๆนะคะ EP นี้เราจะพาทุกคนมาตรวจเช็คระบบไฟกันค่ะ ระบบไฟนั้นนะคะมี 3 จุดที่จะต้องตรวจเช็คด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องสตาร์ทรถกันก่อนเลยค่ะ จากนั้นเราก็สำรวจไฟหน้านะคะ กดไฟสูงต่ำนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาเช็คไฟเบรกด้วยการกดเบรกนะคะ แล้วก็สังเกตว่าไฟติดหรือเปล่านะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือตรวจเช็คไฟเลี้ยวทั้งหน้าและหลังค่ะ ก็คือทดลองเปิดไฟเลี้ยวทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ สังเกตดู เอ๊ะ แล้วอาการแบบไหนกันคะที่เรียกว่าอาการผิดปกติของระบบไฟ
อาการส่วนใหญ่ของรถที่ไฟมี การผิดปกติของไฟนะครับ ก็จะมี หลอดไฟขาด ไฟกระพริบ หรือว่าไฟไม่ออกเลยครับ
ถ้าหากพบอาการดังกล่าวนะคะ ก็สามารถนำรถมาเข้าศูนย์บริการ Sangchaimotorsales ได้ค่ะ สำหรับวันนี้รายการช่างไม่ชุ่ยขอลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายค่ะ